รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีนักถอดรหัสทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาชมแชมป์โจ้ที่ยังยืนอย่างเหนียวแน่นคนนี้กันต่อครับ แต่ว่าคะแนนตอนนี้ก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ไปชมรหัสนี้กันต่อว่าเขาจะสามารถถอดได้หรือไม่
2 พยางค์2 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
มือด้วนเขียนบันทึก มือด้วนเขียนบันทึก
แชมป์ครับ
กดจุดครับ
กดจุดถูกต้องครับ มือด้วนก็คือกุด
ค่ะ
เขียนบันทึกก็คือจด
จด
กุดจดกดจุดกลับมา 8,000 ต่อ 4,000 ครับ ไม่ยอมจริงๆไม่ยอม
<laughs>
โจ้ได้กลับไปเมื่อกี้ 4,000 ทำให้ขึ้นนำ นะฮะ 8,000 ในขณะที่พี่ตุ๊กตาเหลือ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
มา 2,000 ครับเป็น 4,000 ตรงกลาง ซึ่งจะทำให้เป็นโอกาสตีเสมอทันทีนะครับเหลืออยู่ 2,000 ถ้าได้ 4,000 นี้ไปกลับมาที่ 6,000 เสมอกัน 4,000 ครับโอกาสตีเสมอของคุณตุ๊กตาครับดาวินชีขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ10 วินาที
ยังนิ่งอยู่นะคะทีมสตีล
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้ทั้งภาพที่1ภาพที่2
นิ่ม
ตัวแรกไม่รู้นะครับภาพแรก
หรือเปล่า เอาภาพแรกก่อนภาพแรกเป็นภาพของ
ที่สองนิ่ม
ระเบิด C4
โฟ
ซีโฟนี่ซิมโฟนี
C4 และภาพสุดท้ายก็คือตัว
C4 ไม่รู้จัก
นิ่ม
นิ่ม
ใช่
C4 นิ่มหวนกลับ
ซิมโฟนี
ซิมโฟนี Davinci ขอคืน 4,000 ครับ
โอ้โห
ทำไมครับคุณตุ๊กตาครับ
มันจะหมดแล้วใช่ไหม
ฮะ
<laughs> มันจะหมดแล้วใช่ไหม
มันจะหมดแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพอเฉลยว่าเป็นซิมโฟนี
มันรู้ทีหลังเนี่ยแต่ไม่รู้จัก C4
หลุดไปได้คืนมานะครับสำหรับ Davinci ก็ไม่เป็นไรเพราะเกมยังดำเนินต่อแต่ใช่ครับสำหรับคุณตุ๊กตา โอกาสสุดท้าย แต่ไม่ใช่ว่าหมดโอกาส หมดหน้าตักคุณตุ๊กตาครับ 2,000 บวกกับของคุณโจ้อีก 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลางถ้าคุณตุ๊กตาดึงกลับมาได้เสมอกันที่ 4,000 น่ากลัวละคราวนี้สำหรับสถานการณ์สำหรับทั้งคู่
ค่ะ โอ้โห
แต่ทางที่ดีคุณตุ๊กตาครับต้องดึงกลับมาให้ได้เพราะโอกาสล้มแชมป์อยู่ที่ 4,000 นี้ดึงกลับมาได้คุณจะมี 4,000 เท่ากันทันที Davinci ขอ 2 พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ น่าเสียดายมากแต่คุณโจ้ตอบก่อนมา
จอมปลวกครับ
จอมปลวก จอมแชมป์ละคุณอะแชมป์สมัยที่26ครับ โอ้โห
จริงๆคุณตุ๊กตาเขาก็น่าจะทันแต่ตัวเล็กอะ
ไปพร้อมกันเห็นแล้วก็
คุณตุ๊กตาตัวเล็กนิดนึง
ใช่ ไปพร้อมกันจริงๆแต่ช่วงของแชมป์ของเรานั้นไวกว่าและช่วงยาวกว่าจริงๆภาพแรก
ค่ะ
หมาหรือนักสัตว์ก็คือปีจอนะฮะจออมอจากม้า ปอปลาจากปลาแล้วก็ประกบด้วยคำว่าลวกเพราะว่าโดนน้ำร้อนหกใส่สะกดอ่านว่าจอมปลวกสุดยอดครับโจครับขอเสียงปรบมือหน่อยให้กับคุณตุ๊กตาครับ
ปลวก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เกิร์ลกรุ๊ปไปแล้วหนึ่ง
โห
โอ้สุดยอดจริงๆ
ทหารเอกขวา
แต่ว่าสุดท้ายก็ทำให้โจ้ยังสามารถดึงเกมกลับมาได้
ค่ะ
และสะสมไปได้อีก 8,000 ตอนนี้แชมป์สมัยที่ 26 เงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น 1,340,000 ครับ
โอ้
เชียร์
ค่ะ เชียร์ว่าจังหวะนี้น่าคิดละเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในเกมของโจ้เนี่ยจะมีแบบว่าสูสีมีขึ้นมีลงแต่ไม่เคยเหลือเงินสะสมน้อยขนาดนี้ ทุกคนคะจังหวะนี้แหละค่ะเราต้องตีทับบุกเขาแล้วนะคะแรนดอมลงไปค่ะ นี่
มาแล้วครับรัวๆกันไป
นี่หลิงคะเป็นไงเครื่องกำลังร้อนเลยพร้อมไหมคะ
ก็ต้องพร้อมแล้วค่ะ
ต้องพร้อมนะสู้ๆนะคะหลิงไปเลยค่ะ
มาครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
กำลังเรียนอยู่ค่ะ
กำลังเรียนอยู่ปีอะไรแล้วครับ
ปี3ค่ะ
ปีที่3สาขาอะไร
คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิชาวารสารสนเทศและสื่อใหม่ค่ะ เหมือนพี่ตุ๊กตาเลยค่ะเรียน journalist
เหมือนกันเลย
ค่ะ
นะครับอีกหน่อยอยากเป็นนักเขียนด้วยไหมฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็แบบรับงานเขียนนิดหน่อยกำลังฝึกอยู่ค่ะ
นี่คุณแบบว่าส่งแบบว่าเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นคู่แฝดลงมาแฝดพี่แฝดน้อง
ค่ะ เมื่อกี้นี่คือเหมือนแบบทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บไปแล้วเริ่มหมดแรงเพราะว่าเงินสะสมเนี่ยได้มันไม่เยอะเลย คนนี้แหละค่ะ น่ากลัว
เขาเรียกว่าการตะลุมบอล
ถูกต้องค่ะ
เป็นช่วงเอาให้แชมป์น่วม
อัดซ้ายอัดขวานี่
อัดซ้ายอัดขวาแชมป์ครับสะเทือนไหมครับ
สะเทือนมากครับ
สะเทือนมากครับ
<laughs> สะเทือนมาก เอาอย่าไป
แก
เพราะ
เผยให้เขา
ก็ตอบตรงจริงๆ
ว่า
รู้สิว่ามันสะเทือน
ผมรักลุงโจ้ตรงนี้
เพราะว่ากลัวหลิงมากไม่อยากให้หลิงลงครับ <laughs>
ครับ ไม่อยากให้หลิงลงเลย
ครับ
ก็ต้องมาดูกันเมื่อกี้นี้เห็นความไวไปแล้วจากที่ดูอยู่ข้างหลัง
ครับเขาไวมาก
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ไวมาก สตีลไปได้ 4,000 กว่าจะไปถึงเธอเธอกดไปมัน20
ค่ะ
กว่าครั้งได้
จริงอันนี้ไม่ได้ขู่นะโจ้บางข้อเนี่ยโจ้ตอบได้นะแต่หลิงจริงๆกดก่อนนะ
นะครับ กดรอไว้แล้ว
โอ้
ก็อย่างที่โจบอกถึงไม่อยากให้หลิงลงมาเลย
ต้องระวังนะ
ขอลองได้ไหมคะ
แล้วได้ลองเลย
ลองครับไปครับ1 2 3 นาน
นี่โอ้ยนี่นี่นี่
เอาละเร็วแล้วมีความเฉียบคมหนักแน่น
ขู่แล้วขู่
พร้อมครับใส่กันไปครับคนละหมื่นและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง โจบอกแล้วว่าไม่อยากให้เธอลงมาเลยและเธอก็ลงมาแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรามาดูกันครับมือที่โพเดียมตาที่จอหูรอฟัง Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ ผมไม่ทำชั่วครับ ลิงครับ
เจดีย์กลางน้ำค่ะ
ถูกต้องครับ แม่ภูมิใจภูมิใจ
นี่ สุดยอดสุดยอด
ภูมิใจเหลือเกิน
สุดยอด
แน่นอนเพราะพี่เจเขาบอกว่าผมไม่ทำชั่วเพราะว่าพี่เจเขาทำดี
ค่ะ
ซึ่งอยู่กลางระหว่างสายน้ำ เจดีกลางน้ำ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ เร็วมากเร็วมาก เมื่อกี้ตอนที่คุยกันช่วงแรกมีเคอะเขินพูดเสียงน้อยเสียงเล็กนะฮะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่พอเธอกดเสร็จปุ๊บเจดีกลางน้ำตาแบบมั่นใจมากต้องอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ นี่เลย
สุดยอดออมแรงไว้เพราะว่าพี่เขายืนเก่งจริง
อายุเท่ากันครับ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ๆเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วด้วย
ครับ
ค่ะไม่
อ๋อ
เรียนที่เดียวกัน
ค่ะ อายุเท่ากันเฉย
อายุเท่ากันเฉยๆครับ
อายุเท่ากันแล้วก็เป็นเพื่อนกันจากที่นี่หรือ
อ๋อ
ๆใช่
ครับ
เป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว
มาเจอกันที่ Davinci ค่ะ
เจอที่นี่ครับ
มาเจอที่ Davinci แสดงว่าก็ต้องรู้ฝีมือกันอยู่
โอ้โห
ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว
นี่
โจครับ เขานำเราไปก่อนเรามี 8,000 สู้เท่าไหร่ครับ
1,000ก่อนครับ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ไว้ใจสาวคนนี้จริงๆมาครับรวมกันเป็น
<laughs>
2,000 ตรงกลาง ถ้าโจได้ไปนะครับตามอยู่ที่ 9,000 ต่อ 11,000 ถ้าหลิงได้ไป 13,000 ต่อ 7,000 2,000 ตรงกลางครับดาวินชีขอ 6 พยางค์6 พยางค์ รหัสภาพมาครับ6 พยางค์6 พยางค์รหัสภาพมาครับ หลิงครับ
สุริยุปราคาค่ะ
รับอีก 2,000 ครับ
โอ๊ย ยังไงอะ
อันนี้ต้องเรียน geography ด้วย
มันยังไง
ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์
โอ้ยอยู่แนวเดียวกัน
และโลก เป็นเส้นตรงกัน แค่นั้นแหละมันก็หมายความว่าเกิดสุริยุปราคาขึ้นมาสุดยอดครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละ
แล้วเธอดูปลดปล่อยมากพอตอบได้แล้วเอ๊ะแบบ
ใช่
ใช่เลยได้ตอบแล้วอย่างเงี้ย
โจครับเกิดอะไรขึ้น
เออหลิงเขาเก่งจริงครับผมคิดไม่ได้
เหรอ
ใช่ผมคิดไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
เฮ้ย
มา แต่ยังไงเราก็ต้องสู้
ค่ะ
ครับ
ในฐานะแชมป์ผมก็เชื่อว่าคุณก็สู้เต็มที่แน่นอนสมาธิยังดีอยู่ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแต่กลัวครับ
ไม่เหนื่อยแต่กลัวเอาล่ะอยู่ดีๆ
เป็นครั้งแรกที่เขาพูดว่าเขากลัวนะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าแชมป์ยังเกิดการกลัว
นี่ ใช่
ขึ้นมาได้ถามจริงครับหลิงตั้งแต่เราเล่นมาตั้งแต่หลิงมานั่งเนี่ย
ค่ะ
ตกทุกข้อไหม
ไม่ขนาดนั้นนะคะกลัวตบเยอะไปแล้วเขาจะเอาหนูลงมาเร็ว
เดี๋ยวนะ
เธอ
ไม่ใช่ว่าถอดรหัสไม่ได้เดี๋ยวกลัวว่าตบเยอะไปแล้วเขาจะหนูลงมาเร็ว โอ้ตายตาย
คือยังไงอยากเก็บสะสมเงิน steal เหรอกับเอานมถั่วเหลืองกลับบ้านเนี่ยเหรอลูก
ใช่ค่ะ อยากนั่งสติลค่ะ
อ๋ออยากนั่ง steal
หนูเพิ่งมาวันแรกเอง
อ๋อยังไม่อยากไป
ผมว่าสงสัยตอนนี้เรากำลังมีการแข่งขันของจีเนียสสองคน
ค่ะ
เด็กอัจฉริยะสองคนที่อยู่ดีต้องมาเจอกันก็ต้องมาดูละ
โอ้
ว่าจะเป็นยังไงโจ้ครับ 7,000 ต่อ 13,000 สู้เท่าไหร่ครับ
1,000ยาวไปครับ
โห
1,000 ยาวไปและเราก็ยาวตามนั้น
ปณิธานแน่วแน่
ตามคำขอร้องเลยมารวมกันเป็น 2,000 ตรงกลางครับ รหัสต่อไปนะครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ทำความสะอาดพงไพรแบบเอื่อยเฉื่อย ทำความสะอาดพงไพรแบบเอื่อยเฉื่อย
ล้างป่าช้าค่ะ
ถูกต้องครับ
ออกพลังงานได้ไหมเนี่ยเหนื่อย ได้ได้ได้
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมงงไปหมดละ ทำความสะอาดพงไพรล้างป่าแบบเอื่อยเฉอยคือช้า
ค่ะ ช้า
ล้างป่าช้าแต่คุณเร็วมาก
<laughs>
เร็วจริงเร็วเหมือนกับโจ้แต่ว่าอันนี้คือคุณเร็วแบบรัวรัว
โอ้
รัวรัว ดู Davinci มานานหรือยังครับหลิงครับ
คือเริ่มดูตอนเทป BNK48 อะค่ะเพราะว่าเป็นโอตะแล้วหลังจากนั้นก็ดูมาเรื่อยๆค่ะ
ดูมาเรื่อยๆแล้วก็มีการฝึกซ้อมตลอด
อ๋อเป็นโอตะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฝึกซ้อมขนาดไหนฮะ
ก็เอาพ่อเอาแม่เอาน้องมาแข่งกันตบอยู่ที่บ้าน
แล้วผลเป็นยังไงลูก
ก็จริงๆครอบครัวหนูก็เก่งกันหมดเลยก็จะชวนมาค่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวจะมากันเป็นซีรีส์ของครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
ครับผมอย่างที่บอกนะครับผมถ้าใครว่างขอแค่ให้คุณใช้ไหวพริบใช้ชาวแล้วมาแสดงให้เราเห็น
โอ้ ค่ะ
นอกจากจะได้มาสนุกกับ Davinci แล้วคุณได้ชนะเงินรางวัลแถมของนะฮะสมนาคุณจากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเรากลับบ้านเยอะแยะมากมาย
นี่ไง เยอะแยะเลย steal ได้ก็มีของรางวัลกลับบ้านแบบของเยอะจริงๆนะคะ
ใช่
โจ้แต่ตอนนี้โจ้ กลัวสมกับที่เราแบบเหมือน คิดไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่าเขาน่ากลัว
ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
หรือว่าเรารู้สึกพอแล้วกับการที่เราได้1
โอ้
ล้านกว่าไปแล้วพอหรือยัง
ไม่อยากกดปุ่มแล้วเหรอโจ้
หรือว่าเราต้องการไปต่อไหมถามจริงตอนนี้
ถ้าหลิงจะได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอผมมีซีนตอบหน่อย
โอ้ย
ฮะ
<laughs> ขอผมมีซีนตอบหน่อยไม่ถ้าหลิงกดแล้วได้อะไรแบบเนี้ยไม่เอาขอมีตอบบ้างบางข้ออะไรเงี้ย
แต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่อยู่
ครับ
พยายามเต็มที่ไม่ได้อ่อยนะ
ไม่อ่อยเลยครับเขาเก่งจริง
เขาเก่งจริง
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อ้าวรับไปอีก 2,000 เป็น 14,000 ต่อ 6,000 ครับ
นี่3ข้อติดแล้วนะคะ
3 ข้อติดมาถึงคราวของโจ้บ้าง ไม่ค่อยเห็นแชมป์อยู่ในสถานภาพแบบนี้
ใช่
นะฮะที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีน้อยกว่า
ค่ะ
ถึงน้อยกว่าครึ่งเพราะหลิงถืออยู่ 14,000 โจ้มีอยู่ 6,000 6,000 นี้สู้เท่าไหร่ครับโจ้ยาวไปไหม
1,000 ครับ
1,000 ยาวไป
ยาวไปแสดงว่าเขาสู้อยู่จริงๆมารวมกันเป็น
1,000 ยาวไป
2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
เอาพี่เบิร์ดทิ่มลงดิน
3พยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
เอาพี่เบิร์ดทิ่มลงดิน เอาพี่เบิร์ดทิ่มลงดิน
หลิงครับ
ปักธงชัยค่ะ
ปักธงชัยถูกต้องครับ
โอ้ย โอ้ย นี่เขาแทบจะออกตัวพร้อมกันเลยนะคะ
ออกตัวพร้อมกัน
แต่โจ้ยังไม่ทันน่ะ
ไม่ทันจริงๆเอาพี่เบิร์ดทิมดินง่ายๆเลยปักธงชัยนะครับทีมฟิล
ก็ได้ไวเหมือนกัน
เบอร์หนึ่งก็กดเอาไว้
ค่ะ
นะครับตอนนี้หลิงครับคุณขึ้นมาเป็น 15,000 ต่อ 5,000 ครับ
โอ้
เก่งมากเก่งมาก
คุณค่ะ
อึ้งเลย
อึ้งเลย
อึ้งจริงๆค่ะ
15,000 ต่อ 5,000 แชมป์ของเราแต่อย่างที่บอกอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะผมเชื่อว่าโจ้เองความอภินิหารของเขานั้นสุดยอด
ใช่
มาเข้าสู่ ช่วงที่เราต้องมาลุ้นกันอย่างจริงเพราะมันเป็นนาทีระทึกและของแชมป์ที่อาจจะเสียแชมป์ก็ได้
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้โจ้เหลืออยู่เพียง 5,000 ในขณะที่หลิงมีอยู่ 15,000 รวม scoreboard ทั้งหมด 20,000 เต็มๆยังไม่เสียเลยแม้แต่นิดเดียว
ครบเลย ค่ะ
1,000 นะโจ้ไม่ต้องบอก
ครับยาวไปเลย
ไม่ต้องถาม 1,000 นะฮะ
เอ๊ะ
1,000 บวก 1,000 เป็น 2,000 ตรงกลาง รหัสต่อไปครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ ฮัลโหล โจ้ครับ
อ้อมค้อมครับ
อ้อมค้อม ถูกต้องครับ กลับมาแล้วภาพแรกนะครับคุณอ้อมพิยดานะฮะหรืออ้อมนั่นเองภาพที่สองนะฮะคอควายนะครับใส่ไม้โทไปจากฮัลโหลเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ อมออ่างมอม้าเข้าไป สะกดอ่านว่า อ้อมค้อมกลับมาเป็น 6,000 ต่อ 14,000 ครับ ตาหลิงบ้าง
ค่ะ
เรามี 14,000 เขามี 6,000 สู้เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000 ค่ะมา
อ่า
รวมกันของโจ้เป็น 4,000 ตรงกลาง ถ้าปล่อยให้ 4,000 ตรงกลางนี้หลุดไป
ค่ะ
เข้าสู่ความวิกฤตนะฮะสถานการณ์ ที่น่าเป็นห่วงของแชมป์ในทันที Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ใกล้ใกล้นักร้องวงพลัว ใกล้ใกล้นักร้องวงพลัว
โจ้ครับ
นิวเคลียร์ครับ
นิวเคลียร์ถูกต้องครับ ใกล้ๆภาษาอังกฤษก็คือคำว่า near นะฮะนักร้องวงพลัวก็คือ Q near Q new clear ออกเสียงให้ถูก new clear กลับมาแล้วครับ 8,000 ต่อ 12,000 ครับ คู่นี้เขาสู้กันแบบว่า เมื่อกี้นี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากสำหรับ
ค่ะ
แชมป์แต่ตอนนี้กลับมาโอเคสบายและห่างกัน 4,000 เท่านั้นเอง
ไม่เยอะไม่เยอะ
และต้องเป็น คุณหลิงที่จะต้องเป็นฝ่ายสู้ครับ
1,000พอค่ะ
1,000 พอค่ะ
<laughs>
1,000 พอแลกกันคนละหมัด
ค่ะ
มา 1,000 รวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
แชมป์จะไล่ชิงคะแนนกลับขึ้นมานำได้หรือไม่ หรือจะพลาดท่าจนต้องเสียแชมป์ไป เอาไว้วันจันทร์หน้าเราจะกลับมาติดตามชมกันต่อสำหรับวันนี้ Davinci ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ